ว่าถ้าลงทุนแล้วก็ดูถ้าซื้อเป็น VI แล้วตัวเก่าๆจะทำไงอะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ ก็ <coughs> ถามกันทุกรุ่นเลยนะครับ <laughs> ก็
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย ผมแนวทางผมนะ <coughs> ผมจะบอกว่าความเป็นจริงอ่ะมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แต่มันมีสิ่งที่ควรกระทำอยู่นะครับมันมีสิ่งที่ควรทำอยู่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะสามารถ ทำไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับตรงนี้สำคัญมากๆ <coughs> ผมแชร์ให้ฟังว่าตอนนี้ผม เริ่มลงทุนใหม่ๆนะครับ ผมก็ขาดทุนเหมือนกัน
อืม
ขาดทุนเยอะด้วยนะ ขาดทุนประมาณ 40-50% นะครับ 40-50% นะครับ ก็ ตอนนั้นเนี่ยผมทบทวนตัวเองว่า ทำไมผมขาดทุน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอผมค้นพบว่าอ๋อเพราะผมไม่มีความรู้เลยตอนนั้นเนี่ยเป็นปีแรกที่ผมเข้ามาลงทุนเนี่ยก็ไม่มีความรู้เลยผมค้นพบว่า <coughs> แล้วผมก็อ่านหนังสือค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับทำให้ผมรู้ว่าความไม่รู้เท่ากับความเสี่ยง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมไม่รู้จากหุ้นตัวนั้นดีพอเนี่ย ผมจะขายทุกราคา
อืม
ฟังดีๆนะขายทุกราคานั่นแปลว่า <coughs> บางครั้งเนี่ยเราอะชอบเสียดาย ว่าแบบสมมตินะเราถือหุ้นมาแล้วเราขาดทุนประมาณนึงแล้วขาดทุนเยอะเลยแหละ20 30 40% เหมือนที่ผมเคยขาดทุนน่ะขาดทุน 40-50% น่ะผมก็เคยขาดทุนเยอะมาก่อน <coughs> เราก็เสียดายมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะดีนะ แต่ดีแค่ไหนก็ไม่รู้อ่ะมันทำอะไรลึกๆก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้อะไรสักอย่างเลยนี่คือตัวผมในตอนนั้นนะ แล้วผมก็ค้นพบว่า จากประสบการณ์เนี่ยผมเคยเห็นหุ้นบางตัวขอย้ำว่าหุ้นบางตัวเอาไงหลายตัวเลยดีกว่าแล้วสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับคนรอบตัวผมคือเป็นญาติผมอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เขาซื้อหุ้นบางอย่างบางตัวนะครับผมพูดชื่อเลยว่าเป็นการบินไทยนะครับ พวกเรารู้อยู่แล้วว่าการบินไทยตอนนี้เป็นยังไงใช่ไหมครับ แต่ผมจะบอกว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะการบินไทยมันไม่เละเท่านี้นะ แต่ญาติผมอ่ะด้วยความเสียดายอ่ะเขายังถือไว้ตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ตอน IPO 60 บาทอ่ะ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังถืออยู่เลยอ่ะนี่คือตัวอย่างว่าถ้าเราไม่รู้จัก หุ้นตัวนั้นดีพอนะ สุดท้ายเนี่ย มันจะไม่ใช่แค่เราขาดทุน 40% มันสามารถทำให้เราขาดทุน 90-95% ได้เลยหรือหมดเลยก็ยังเป็นได้นะครับอย่างการบินไทยเป็นตัวอย่างที่ ทำให้ผมเรียนรู้ว่าผมทำอย่างนั้นไม่ได้ผมต้องคัดลอสอยากเป็นนักลงทุนที่ดีอยากเป็นนักลงทุนที่เก่งเนี่ย ต้องรู้จักคัดลอสเป็นคัดลอสเนี่ยแปลว่า <coughs> คัดลอสในสิ่งที่เราไม่รู้นะครับแล้วซื้อเฉพาะสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเข้าใจมันจริงๆนะครับ
อืม
และนี่คือคำแนะนำของผมครับว่า <coughs> หุ้นเก่าเนี่ยถ้า คือผมบอกก่อนว่าไอ้หุ้นเก่าเนี่ยนะไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะข้อแรกนะ ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีใช่ไหมครับไม่ได้แปลว่าถือไว้แล้วจะไม่กำไรไม่ได้แปลแบบนั้นนะไม่ได้แปลแบบนั้นเพียงแต่ว่าถ้าเราเนี่ยไม่รู้ไม่เข้าใจเขา แล้วต้นทุนที่เราถืออยู่เนี่ยคำถามคือมันถูกไหมหรือมันแพงไปหรือเปล่านะครับข้อนี้จะเป็นการผมบอกเลยว่า มันจะเป็นการบ่งบอกผลตอบแทนระยะยาวของเรา
อืม
สำคัญมากครับต้นทุนนี่คือสำคัญสุดๆละ คนถือหุ้นตัวเดียวกันไม่ได้แปลว่าต้องกำไรเท่ากันถูกไหม
ถูก
บางคนซื้อที่ยอดดอยบางคนซื้อที่ตีนดอยบางคนซื้อที่ก้นเหว <coughs> กำไรย่อมไม่เท่ากันถูกต้องไหมครับ
อืม
ดังนั้นต้นทุนสำคัญมาก สำหรับ VI เนี่ยไม่มีอะไรสำคัญกว่าต้นทุนอีกแล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ย ถ้าวันนี้ ถ้าพอร์ตเรายังติดลบนะ ผมเดาว่า ต้นทุนเราสูงมาก
ก็สูง
ใช่ใช่ก็นั่นแปลว่าต่อให้เราเนี่ยถือหุ้นนะต่อไปอีก5 ปี10 ปีนะ ผมมีตัวเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดู วันนี้เลย <coughs> ว่าต่อให้คุณถือ10 ปีนะผลตอบแทนคุณก็ไม่ดี
อืม
ไม่มีทางดีไม่มีวันดีใช้คำนี้เลย
อืมโอเค
เดี๋ยวมีทดสอบให้ดูด้วยว่า <coughs> ทำไมมันถึงไม่ดีนะครับ
ค่ะได้
ไม่มีทางดีครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็ถ้าคำแนะนำผมสุดท้ายเลยนะ
อืม
ถ้าตัวไหนที่เราไม่เข้าใจ ควร cut loss เพราะถ้าตอนนี้แดงหมดเนี่ยแปลว่ามันต้นทุนไม่ดีมากๆใช่ไหมฮะแล้วก็ <coughs> cut loss แล้วก็เรียนจบ แล้วก็มาดูว่าตัวไหนบ้างที่ยังมีส่วนลดเยอะๆอยู่ ซื้อตอนนี้ผมบอกว่าไม่ทราบว่าคุณฟ้องใช่ไหมครับตอนนี้คุณฟ้องพอร์ตติดลบประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
ทั้งพอร์ตเลยนะ
ออกประมาณ 20กว่าทั้งพอร์ตประมาณ20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ
โอเค <coughs> ผมบอกว่าอย่างนี้คุณฟ้อง 20% เนี่ยแก้ง่ายมาก รับรองได้ว่าแก้ง่ายมากคำว่าแก้ง่ายมาก หมายความว่า cut loss ซะแล้วก็เรียนจบ
อือฮึ
แล้วก็คุณฟ้องจะรู้เลยว่าเราซื้อหุ้นตัวไหนได้ซื้อตัวไหนไม่ได้
โอเค
และรู้เลยคุณฟ้องจะรู้เลยว่าหุ้นตัวไหนที่ซื้อเนี่ย จะมีผลตอบแทนน่ะคาดหวังที่คุณฟ้องสามารถคาดหวังได้ใน1
อ่า
ปี2 ปี3 ปี5 ปีข้างหน้าเท่าไหร่ต่อปี
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะได้
จะรู้เลยครับดังนั้นเนี่ย ก็ 20% แก้ง่ายมากครับ
ได้ขอบคุณค่ะ
ครับ ของผมตอนนั้นผม ขาดทุน 40-50% เนี่ยก็ยังแก้ได้อะมันก็คือสุดท้ายหัวใจมันอยู่ที่ว่า คนเรามันต้องเขาเรียกมันต้องเรียนผิดมาก่อนใช่ไหมครับเรื่องปกติอ่ะ
อืม
เหมือนเราขับรถหัดขับรถหัดว่ายน้ำก็ต้องแบบสำลักน้ำต้องรถดับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อืม
เรื่องปกตินะครับ <coughs> เพียงแต่ว่าเราต้อง เรียนรู้เรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญมากคือเราเนี่ยต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของเราให้ได้นะครับ
อืม
ทีนี้แต่ผมเข้าใจอย่างหนึ่งคุณฟ้องว่าและเพื่อนๆด้วยนะครับว่า ตลาดหุ้นเนี่ยบ้านเราเนี่ยเชื่อไหมว่า มีนักลงทุนตอนนี้ active ตอนนี้นะครับประมาณ1 ล้านบัญชี
อืม
ประมาณ1 ล้านบัญชีนะเท่ากับว่า <coughs> เราเป็นประชากรส่วนน้อยของประเทศด้วยซ้ำที่มาลงทุนในตลาดหุ้นกันนะครับเป็นประชากรส่วนน้อยนะครับ <coughs> ใน1 ล้านบัญชีเนี้ย มีคนขาดทุนอ่ะ800,000 บัญชี มีคนขาดทุน 800,000 บัญชีนะครับนั่นแปลว่าคนส่วนใหญ่ที่มาลงทุนเนี่ยก็ยังขาดทุน และ point มี point เดียวเท่านั้นนะครับมันมี point เดียวจริงๆว่าทำไมนักลงทุนที่ลงมาลงทุนยังขาดทุนคำถาม คิดว่าเป็นเพราะอะไรครับ
ไม่รู้ด้านลึกปะคะ
ใช่ <coughs> ไม่มีความรู้ที่ถูกต้อง คือความรู้ที่เรารู้เนี่ยเรารู้นะไม่ใช่ไม่รู้นะเรารู้แต่ หนึ่งคือเรารู้ไม่ครบอ่ะ
อืม
ใช่ไหม เรารู้ไม่ครบเรารู้ไม่ลึก ใช่ไหมครับเราไม่เข้าใจอ่ะพอเราไม่เข้าใจปุ๊บเราก็ลงทุนด้วยความไม่เข้าใจนะครับ
อืม
ผมจะบอกว่าอย่างนี้ คนที่รู้มีความรู้นะครับและเข้าใจมันดีแล้วนะครับ ลงทุนให้ตายนะครับก็ไม่มีวันขาดทุนครับ
อืมโอเค
ผมกล้าพูดอย่างนี้ได้เลยนะครับเพราะว่า <coughs> คือตัวผมลงทุนมา10 กว่าปีนะแล้วผมก็จะมีก๊วนของผมที่ลงทุนด้วยกันแหละนะ ไม่มีใครเคยขาดทุนอ่ะหมายถึงว่าต้องเข้าใจก่อนว่าหลังจากที่เราเข้าใจแล้วนะ ไอ้ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราต้องขาดทุนทุกคนอยู่แล้วล่ะเรื่องปกติอ่ะเราเข้ามาด้วยแบบว่าเราเป็นแมงเม่าตัวหนึ่งเหมือนกันอ่ะนะเราเข้ามาในสถานะเดียวกันเราอ่านหนังสือเล่มนึงจบเราก็รู้สึกว่าตลาดหุ้นมันคือโอกาสของเราใช่ไหมผมก็อ่านหนังสือเล่มแรกคือตีแตกของดร.นิเวศน์
ค่ะ
อ่านเสร็จปั๊บก็กระโดดเลยใช่ไหมมันเป็นหนังสือเล่มแรกของใครหลายๆคนใช่ไหมครับ
เหมือนกันเลย อ่านเล่มแรก
<coughs> ก็เหมือนกันครับเหมือนกัน
อืม
เล่มแรกก็โดดเข้ามาเลยแล้วผมก็ลงเงินก้อนแรกน้อยมากแค่แบบ 50,000 บาท
อืม
50,000 บาทปุ๊บซื้อไป10 วันกำไร 10% โอ้โหดีใจ โอ้เราเนี่ยสงสัยเราจะเป็นเซียนหุ้นแล้วล่ะดูแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วจากนั้นขาดทุนรัวๆเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับยินดีครับ โอเคครับเพื่อนๆคนไหนมีอะไรอยากสอบถามอยากปรึกษามาได้ก่อนเลยนะครับ